ดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม นะครับวันนี้นะครับเราจำลองการต่อแบบ return นะครับ return เข้า amp นะครับก็คือเข้าหลัง amp นะครับจะสังเกตดูเห็นไหมครับแจ็ครูนี้จะไม่ได้เสียบจะเอาสายนะครับไปเสียบเข้า return หลัง amp นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะแนะนำว่า ควรจะใช้เป็น phone ก็ได้นะครับถ้า phone นี้ก็จะเสียงดีเลยแล้วก็ปรับพวก นะครับ4/1 out เนี่ยเป็นลายนะครับเวลามันออกมันออกคือเรียกว่าชัดเจน อันนี้คือการทดลองนะครับนะจริงๆแล้วเราสามารถจะต่อเป็น mono แบบธรรมดาก็ได้นะ mono ธรรมดาเข้า return ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะแต่ว่าผมลองแล้วเนี่ย เมื่อมาต่อที่ phone แล้วเนี่ยมันเสียงมันค่อนข้างจะแบบ มันออกเต็มๆกว่าอะไรอย่างนี้เราชัดเจนกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับและเสียงแบบว่า นะครับเสียงคงเสียง clean นะครับมันออกแบบเต็มกว่านะครับก็ลองดูเห็นไหมครับนะว่าร้าน JUMBOH GUITAR FIRE นะครับไม่ใช่เขาเรียกว่า ไม่ใช่แบบขายกันแบบธรรมดาไม่ใช่คือเราต้องมีการทดสอบทดลองให้ลูกค้าได้ ดูหลายๆสไตล์หลายๆแนวว่าการต่อ send return หรือการต่อเข้าหน้าตู้หรือการต่อออก line mixer อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะเล่นงานนอกนะครับเราจะเตรียมสายสายนี้เป็นสาย XLR นะครับ XLR นี่คือต่อ XLR แล้วก็ไปเข้าที่มิกเซอร์เลยเลยนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่า สาวพวกนี้จะเป็นยังไงจะเป็นเหมือนที่เราเซตไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวให้ดูว่าเสียงที่เราเซตไว้มีเสียงอะไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะไปเล่นงานนอกเนาะพอดีว่าเดี๋ยว set up ตัวนี้ไปเล่นนะครับจริงๆมีตัวดีๆพวก Kemper อะไรก็มีแหละแต่ขี้เกียจยกไป <laughs> นี่เสียง clean clean chorus ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเหมือนแบบ นี่เป็น clean นะครับอันแรกเป็น clean solo อันนี้ต่อมานะครับเป็น อันนี้เป็น rhythm นะครับอันนี้เป็น rhythm นะ อันนี้เป็น channel ของเพลงช้านะครับเสียงแตกอาจจะแบบว่าไม่ได้ดุดันเท่าอันที่2นะครับอันนี้เป็นโซโล่ของเพลงช้า ต้องเร่ง volume ให้เต็มๆ นะครับเราสามารถจะ boost ได้อีกนะ นะครับอันที่สองนี่ก็จะเป็นแบบว่าเพลงไว นะครับก็จะมีเสียงไดที่เพิ่มขึ้น แล้วเราก็ใช้ EQ ควบคุมเมานะครับโอเคต่อมานะครับ อันนี้เป็นโซโล่เพลงไวเลยนะboost จอย วันนี้เราใช้ Tube Screamer นะครับในการ boost ครับ เสียงแตกเราใช้เป็น Bridge J800 นะครับหรือเป็น JCM 800 นั่นเองนะครับของ Marshall นะครับแล้วก็ดอกเนี่ยเป็น Bridge นะครับ Bridge ก็คือเป็นพวก Marshall 4x12 อย่างเงี้ยประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับการนี้ก็คือแบบว่า มันจะให้แบบว่าเอกลักษณ์ที่สว่างสว่างหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็นเสียง clean solo นะครับอันนี้เป็นเสียง clean คอร์ดนะน่าจะใช่ฮะ ใช่ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายวิดีโองานนอกให้ดูนะครับแล้วก็ ให้ฟังเสียงกันดูว่าเวลาเราปรับที่บ้านเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับไปสถานที่จริงๆเนี่ยข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ น่าจะถ่ายมาให้ชมกันนะครับวันนี้เราต้องบอกเลยว่าต่อทอมเอดิสัน เข้า Input แล้วจาก phone นะครับก็ไปเข้าหลังตู้ amp ก็คือ Return นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปต่อออกมิกเซอร์นั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะก็ใครที่ซื้อของกับ JUMBOH GUITAR FIRE ครับเราก็จะรู้กันดีอยู่แล้วเราต้อง set up เสียงแบบนี้มีรีวิวแบบนี้ให้ชมกันอยู่แล้วนะครับโอเคจัดไปครับ